เอาแล้วนะอ่ะ
อ่ะฮะ
ที่โดนตัดแค่
นกแก้วนั่งดีๆชอบฟังไหมคะนกแก้ว
ร้อยเดียว
นกแก้วฟังเรื่องอะไร
สามยักษ์
จะตอนที่หกต่อไป
ชอบไหม
ไม่ใช่ไม่รู้
ได้ความรู้ไหม
สามชุดอะไร
บุญเสริม
ครับ
ชอบฟังไหม
ถ้าสองห้าหกละ
ชอบครับ
บุญเสริมฟังเรื่องอะไร
เรื่องศาลครับน่ะ
เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่ไหม
เรื่องเกี่ยวกับศาลครับน่ะ
อืม The Shock Story ใช่ปะ
รูปให้หนูถ่ายรูปเป็นอย่างถ่ายรูป
เยี่ยมมาก
ศาลพระภูมิ
นั่งตรงๆห้ามก้มหน้าเวลาฟัง
ที่โรงเรียนพี่โบเลยโรงเรียนพี่โบเก่าอะ
มินตรา
ค่ะ
เฮ้ยเรา
มินตรา
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นั่งดีๆอย่างเงยหน้าเกินไป ฟังเรื่องอะไร
ฟังกงกรรมตอนที่ห้าค่ะ
กวงกรรมตอนที่ห้า มีใครมั่งตัวละครในกวงกรรม
ค่ะ เอ่อมีย้อยกับ ม้า
ม้า เรนูมีไหม
ค่ะ เรนูมีค่ะ
เออเยี่ยมมาก อยากฟังอีกไหม
อยากค่ะ
ถ้าอยากฟังต้องทำไง ห้ามดื้อใช่ไหม
ห้ามดื้อค่ะ
อืม ดีมาก แต่ถ้าเกิดดื้อจะไม่ให้เธอฟังอีกเลย
อ่าไม่เอาค่ะ
โอเคไหม
ไม่เอาค่ะ
อืม
อ่ะมีคนกดไลค์ด้วย
นั่งดีๆ ฟังแค่ สามคนวันนี้มีเด็กมาสามคน
นอนว่างหมดเลย
เด็กสามคนจะมีน้องปู มินตา แล้วก็นกแก้ว น้องนกแก้ว เด็กกลุ่มดาวโรงเรียนใช่ไหมมินตา
ใช่ค่ะ
ชอบฟังไหม
ชอบค่ะ
เออ โอเค วันนี้มาแค่นี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ